เพื่อนๆ เรามาลุ้นกันครับเราเปลี่ยนเสี้ยสูบแล้วก็เพื่อนนี่ เครื่องมิตซูทีสองร้อยนะครับเขาไม่มีแรงนะครับนี่ เสี้ยสูบเขาก็อายุมากแล้วครับ นู่นแหละครับสิบห้าปีได้นะเพื่อนนี่ดู หน้าตา นี่เราเปลี่ยนหมดนะครับเนี่ย แล้วก็ มี แต่ตัวนี้นะครับนี่เปลี่ยนหมดเลยเพราะเขาซื้อมาเขาก็ให้มาแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแบบนี้เราฝึกเปลี่ยน ครั้งแรกในชีวิตนะครับเพื่อนๆรุ่นก่อนๆเนี่ยเขาไม่เสียฮะนี่เราได้ เครื่องมิตซูทีสองร้อยมาแบบ ได้แต่หัวมาอะไรก็หายหมดเราซื้อใส่ใหม่ครับเพื่อนๆลงทุนไปร้อยไม่ถึงร้อยห้าไม่ถึงร้อยห้า ไม่ถึงพันห้าครับ ประมาณพัน พันสามพันสาม ไม่ถึงพันสี่ดีครับเพื่อนๆเราลงทุนนะครับเพื่อนๆเราเปลี่ยนหมดเลยครับ คาร์บูเรเตอร์แล้วก็หลายอย่างนะเพื่อนๆนะ แต่ต้องซ่อมเองนะครับถ้าซ่อมถ้าเปลี่ยนเองไม่ได้ ราคานี้ไม่ได้นะครับ พันสี่มีทอนนะครับต้องต้องทำเองนะเพื่อนๆ อันนี้ก็ ซื้อมายังได้เปลี่ยนไม่หมดนะของเก่าเข้าดีเราก็เก็บไว้นะเพื่อนๆนี่ เอาเรามาลุ้นกันครับว่าเราจะผ่านไหมเพื่อนๆ เอาดูครับดูอันนี้ก็ modify นะครับเพื่อนเจ้าตัวนี้นะ เอาเพื่อนๆดูครับ เราจะผ่านไหมครับถ้าไม่ผ่านก็ขายหน้านะครับเพื่อน เติมน้ำมันลงไปนิดหน่อยก็พอนะเพื่อน เอา เดี๋ยวก็ เอาพอแล้วครับ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยเป็นเรื่องนะครับเพื่อนแต่มันมันน่าจะผ่านนะครับเพราะว่า ลูกสูบเก่ายังลูกสูบเก่า ลูกเสาลูกสูบเก่ามันยังติดเลยครับแต่ว่ามันเร่งไม่ขึ้นแค่นั้นเองครับเพื่อน อันนี้ลูกลูกสูบใหม่แล้วครับเพื่อนมาดูครับเราจะทำสำเร็จนะครับเพื่อน เปิดก๊อกน้ำมันครับ โอ้เพื่อนๆดูอันนี้มันสลับเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน เรามาลองก่อน เอา เอาโชคขึ้น ติดแล้วครับติดแล้ว โอ้ควนมาก ควนอย่างนี้ดีแล้วครับเพื่อนเพราะมันเป็นเสื้อสูบใหม่เดี๋ยวเสื้อสูบมันจะเป็นเป็นรอยนะครับเพื่อน เอาเป็นว่า เราสำเร็จนะครับเดี๋ยว คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆที่รักไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับสำเร็จครับเพื่อนๆ